ไม่แบบแผล
เอ๊ะ โอ๊ย
ทำอะไรอ่ะ
สะดุดล้ม
เออ
โอ๊ย เรือขึ้นแรงจริง
ยังไงนะคลื่นมันแรงคลื่นมันแรงยังไงนะ
ขึ้นมันแรง
อ๋อ
เฮ้ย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 ใหญ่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 อันนั้นใหญ่อันนั้นใหญ่
เฮ้ย
อันนั้นใหญ่อันนั้นใหญ่อันนั้นใหญ่
มึงเห็นด้วยเหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยไปแล้วมา
เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อไม่มี
เฮ้ยไม่ได้มา
เฮ้ยอะไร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 
อย่าตลกอย่าตลกอย่าตลกแดกอย่าตลกแดก
เออ
ของกินอ่ะเอาไว้กินพร้อมกันเข้าใจเปล่า
ใช่ไอเม็ดนี่ยังไงเนี่ย
เวลากินอ่ะเวลาพี่เขาทำอ่ะพี่เขาทำแบบไอ้นี่เอามากินด้วยกันรอต้องรอ
เออ ใช่ใช่
มีมารยาท
ไม่ไปไหน
นะ
ไปไหน
ถือไปวางไว้ให้ไง
อ๋อไม่เขากินตรงนี้
อยู่ตรงนี้
เชฟกำหมัดแล้วอ่ะ
ใช่
ดูดิ
ป้ากูกับมึงออกจากตรงนี้ป่ะกูไม่ได้กินมึงก็ต้องไม่ได้กินไป
เออ ไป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 
ไปมึงไปก่อนเลยทางมัน
อะไรอะไร
เอาชิ้นใหญ่ไปซะด้วย
อยากเลขอยากกินด้วย เฮ้ย
ทำไมคนมันมาลุมตรงนี้กันจังวะ
ตอนแรกก็ไม่มีใครมาอยู่ตรงนี้หรอกนะ
ตอนแรกพากันอยู่หน้าเรือตอนนี้แบบอยู่ตรงนี้กันหมดเลย
พอกับข้าวเสร็จตอนนั้นแหละ
เฮ้ย พอไอ้สัตว์มึงแดกเลยมึงหิว
อืม
ครับ
อันนี้คือปลา
ที่ได้มาจาก
ที่ได้มาจากแมคโคร
ใช่ใช่ตอนเช้า
แต่ว่ารายการของเราก็จะเป็นประมาณนี้
ใช่ใช่
ซื้อมาจากแมคโครมากินบนเรือให้มันได้บรรยากาศให้ FC ได้เห็น
เอ๊ะ
เออ